สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ ครูนูมาแล้วนะคะ ครูนูก็จะพาทุกคนนะคะ มาเปลี่ยนบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะ กลางทุ่งนาเนาะอย่างที่บอกนะคะ ครูนูเองเป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสได้อยู่ใกล้ท้องทุ่งนานะคะ ในทุกๆวันค่ะ ครูนูเคยบอกไว้แล้วเนาะว่าเมื่อก่อนครูนูนะคะ10 กว่าปีครูนูไม่เคยได้อยู่บ้านเลยค่ะ ไปทำงานไกลถึงไต้หวันเลยนะคะ และทีนี้พอเราได้กลับมา มันเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งของเราที่เราได้กลับมาอยู่ที่บ้าน และมันเป็นความใฝ่ฝันของเรานะคะ ฉะนั้นในเมื่อวันนี้เราได้อยู่กับบ้าน เราได้มีโอกาสได้อยู่ใกล้ธรรมชาตินะคะ เวลาที่เราไปทำงานไกลๆ แม้กระทั่งไปทำงานต่างจังหวัดก็เถอะค่ะ เราไม่สามารถที่จะได้อยู่ใกล้ธรรมชาติอย่างแท้จริงใช่ไหมคะ แต่พอคุณนูได้กลับมาอยู่บ้านอย่างถาวรแล้ว และเป็นความโชคดี สวัสดีค่ะโค้ชพี่เล็กสดชื่นนะคะ ขอบคุณมากค่ะโค้ชพี่เล็ก คุณนูก็เลยนำความสดชื่นมาฝากทุกคนในทุกๆวันค่ะ ขอบคุณมากค่ะโค้ชพี่เล็ก คุณนูก็ยังไม่ได้สนับสนุนตัวคุณนูเองเลยนะคะ ขอบคุณโค้ชพี่เล็กมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนครูนูเนาะเราเป็นลมใต้ปีกซึ่งกันและกันจะคอยช่วยสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะคุณนูขอสนับสนุนตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณนุ้ยสบายดี <laughs> วันนี้คุณนูก็ เดี๋ยวคุณนูเจอตัวเองแล้วนะคะ แป๊บนึงขอลดเสียงก่อนนะคะ วันนี้คุณนูจะพาทุกคนนะคะ มารู้จักกับ3สุดยอดขุมพลังนะคะ ที่จะทำให้เราชนะทุกบททดสอบค่ะ สวัสดีค่ะโค้ชพี่เรืองโค้ชพี่เรืองก็มาขอบคุณมากเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจครูนูสอนสร้างชีวิตพิชิตความสำเร็จบนโลกออนไลน์นะคะ ครูนูเป็นคนหนึ่งเหมือนกับทุกๆคนค่ะ เราได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์แล้ว และยุคนี้มันออนไลน์มันมาแรงมากๆ ฉะนั้นเราทุกคนที่ได้ขึ้นมาอยู่ในสนามออนไลน์ เราต้องการความสำเร็จและต้องการความยิ่งใหญ่ แห่งชีวิตของเราใช่ไหมคะ ฉะนั้นครูนูเองเป็นคนหนึ่งที่ มีโอกาสได้อยู่ใกล้ธรรมชาติแบบนี้ เลยนำพลังธรรมชาติมาให้ทุกๆคนนะคะ รับพลังสูดพลังไปด้วยกัน เพื่อที่จะทำให้ทุกๆคนไปสู่ความสำเร็จนะคะ แต่ก่อนที่เราจะสำเร็จได้นั้นเราจะต้องรู้ก่อน คุณนูขอแชร์แป๊บนึงนะคะ แชร์หนึ่งแชร์ก่อนนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอแชร์ไปหนึ่งแชร์ โอเค ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ฉะนั้นแล้วการที่เราได้ขึ้นมาอยู่บนออนไลน์ มันเป็นเรื่องที่ทุกคนใฝ่ฝันใช่ไหมคะ ยุคนี้ไม่มีใครบอกเลยว่าไม่อยากจะขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์เนาะเราทุกคนนี่ถือว่าโชคดีที่ได้เริ่มลงมือก่อนใครนะคะ ขุมพลังใช่ค่ะ ขุมพลังนี้ครูนูได้ไปอ่านในหนังสือของอาจารย์บัณฑิตยังไม่ได้อ่านจบหรอกค่ะหนังสือที่อาจารย์ อะไรนะเขาเรียกว่าโปรโมทไปวันก่อนนะหนังสือเรื่องอะไรเอ่ย3ขุมพลังมหัศจรรย์นะคะคุณนูเพิ่งเริ่มอ่านแต่เราจะเอามาบอกกันคร่าวๆก่อนเนาะว่า สามขุมพลังมหัศจรรย์นั้นมันคืออะไรนะคะ สรุปมาก่อนเลย สวัสดีค่ะ ครูยุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ มารับพลังไปด้วยกันมาส่งพลังให้กันและกันนะคะ พลังแรกเลยนะคะ ขาดไม่ได้เลยวันนี้นะคะ เมื่อก่อนคุณหนูเองเป็นคนหนึ่งก็ไม่ได้รู้เรื่องแบบนี้หรอกเกี่ยวกับเรื่องพลังจิตนะคะ พลังแรกคือพลังจิตนะคะ เมื่อก่อนถ้าเราได้ยินคำว่าพลังจิตนั้นนะคะ เราก็คิดไปถึงการที่แบบ ต้องไปแบบเหมือนคนเล่นกลอะไรแบบนี้เนาะพลังจิตต้องใช้จิตไปทำแบบ ตัดอะไรตัดกระดาษหรืออะไรแบบนี้ที่ตอนที่เราเป็นเด็กนะคะ เราก็คิดไปนู่นเนาะเพราะว่าครูนูเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยรู้เรื่องอะไรแบบนี้เลยค่ะทำงานแลกเงินอย่างเดียวนะคะ ใช้แรงแลกเงินไม่เคยรู้เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองเลยค่ะ เมื่อก่อนเราเรียนหนังสือแล้วก็ไม่ได้มีใครมาสอนเราเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองทั้งทางด้านสติปัญญาทางด้านจิตวิญญาณ ทางด้านการพัฒนาเรียนรู้ มีแต่ว่าจบแล้วต้องไปทำงานสูงๆเป็นข้าราชการทำงานที่มั่นคงใช่ไหมคะ เราก็เลยคิดแต่อย่างเดียวว่าฉันขอเรียนเรียนเรียนก่อนนะคะ เห็นคุณนูใกล้ทุ่งนาแบบนี้นะคะ <laughs> มาสวัสดีกันทุกท่านที่นี่เนาะคุณนูเป็นคนหนึ่งเป็นลูกชาวนา แต่คุณนูทำนา ไม่ค่อยเป็นนะคะเป็นบ้างนิดหน่อยคือเหมือนก็ปลูกได้นะคะ แต่ว่าข้าวลอยเต็มท้องนาเลยค่ะ <laughs> คุณนูเลยตัดสินใจว่าคุณนูขอไปเรียนสูงๆเพื่อที่จะทำงานมีเงินเยอะๆมาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ใช่ไหมคะและเราก็ไม่เคยได้รู้เกี่ยวกับเรื่องพลังจิตเลย เราไม่ได้ใช้จิตของเราในทางที่สร้างสรรค์เลยและอีกอย่างหนึ่งบางคนอาจจะไม่รู้ค่ะ พลังจิตนั่นก็คือสิ่งที่มันควบคุม อารมณ์ความรู้สึกของเราควบคุมความคิดค่ะ จิตเป็นสิ่งที่ควบคุมความคิดของคุณ เวลาที่เราคิดอะไรออกนะคะ ขอบคุณโค้ชพี่เรืองมากเลยค่ะ ใช่ค่ะ แสงยามเย็นมันสวยเนาะทำให้คุณนูสวยออร่าไปด้วย <laughs> ใครบอกตัวเองเนาะดังนั้นแล้วคุณนูก็เลยจะออกมาช่วงเวลานี้ เพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกสดชื่น และคนชมก็สดชื่นไปด้วยนะคะ พลังจิตเป็นสิ่งที่จะควบคุมความคิดทั้งหมดของคุณเราจะรู้เลยว่าทุกครั้งที่เราคิด ไม่ดีเนาะจิตของเราก็จะพาเราไปทำในสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เวลาที่เราโกรธหรือว่าเราโมโหนั้นนะคะ จิตเราก็จะพาเราไปสู่อารมณ์ร้อน อารมณ์โมโห และจะสามารถที่เราทำให้เราทำร้ายผู้อื่นได้ ซึ่งการที่หลายๆ คนวันนี้ยังไม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพลังจิตนั้นนะคะ เราสามารถที่จะฝึกฝนพัฒนาตัวเองครูนูเป็นคนหนึ่งค่ะที่ พอได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ แล้วมีความรู้สึกว่าเราโชคดีที่เรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆที่บางครั้งอาจจะเหมือนเป็นเรื่องเบสิกเป็นเรื่องพื้นฐาน อาจจะเหมือนกับว่ามีคนรู้หมดแล้วครูนูเองเป็นคนหนึ่งค่ะที่ไม่รู้อะไรเลยนะคะ เพราะว่ามุ่งมั่นเรีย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 นบัญชีเลยนะคะครูนูเนี่ยแต่ว่าทำบัญชีก็ไม่ค่อยเป็นหรอกค่ะ <laughs> แล้วก็ทำงานจบมาก็ไม่ได้ทำบัญชี และทีนี้พอเราได้จบมาเราก็มุ่งมั่นที่จะใช้แรงแลกเงินทำงานเป็นพนักงานโรงงานมา17 ปีเต็มเลยค่ะ เป็นพนักงานโรงงานทั้งเมืองไทยและในไต้หวันนะคะ เพิ่งได้กลับมาอยู่บ้านเมื่อปีก่อนนี่เองค่ะ พอกลับมาอยู่บ้านคุณนูก็เลยได้รู้จักโลกออนไลน์นะคะ รู้จักพอวันแรกที่รู้จักรู้ไหมคุณนูก็ไม่ได้กลัวอะไร เพราะว่าจริงๆแล้วเรามีความกล้าที่ว่าฉันอยากจะพัฒนาตัวเอง ฉันจะต้องขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ พอรู้จักออนไลน์ก็เข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์ ตั้งแต่วันแรก ก็ออกมาไลฟ์จนถึงวันนี้แหละค่ะ <laughs> แต่เรารู้สึกว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนไปคือโลกภายในของเราและความการเรียนรู้ของเรานะคะครูนูเองเป็นคนหนึ่งที่รู้ตัวว่าสุดยอดมากๆครูนูเรียนออนไลน์ ครูนูโรงเรียนไม่ถึงแสนเลยนะคะ คือแต่ว่าเราได้ความรู้ฟรีเยอะมากเลยค่ะ และก็ลงมือทำมากกว่ามูลค่า100,000 1 ล้านเลยนะคะ <laughs> ที่เรียนไปก็คืนทุนมาหมดแล้ว แต่การที่เรารู้ว่าถ้าวันนี้ถ้าเราไปมัวแต่ลงเงินเรียนมันไม่ใช่ สิ่งที่ถูกต้องแล้วคุณนูก็เลยเลือกที่จะทบทวนความรู้เก่าๆที่เรียนมาของโค้ชใหม่นะคะ แล้วก็ของครูเอ็ดดี้คุณนูเรียนกับครู2คน แล้วก็ ที่เหลือก็คือเราเหมือนกับว่าได้ฟรีมาหมดแล้วนะคะ ฉะนั้นแล้วจำเป็นที่สุดพลังจิตของเรานะคะ ถ้าวันนี้เรามีพลังจิตที่แข็งแกร่ง ความคิดของเรามันก็จะแข็งแกร่งและคิดไปในด้านดีตลอดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ครูเจี๊ยบขอบคุณมากเลยนะคะ จิตของเราเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดวันนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่าจิตกับใจอันเดียวกันหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะคะ จิตนี้จะควบคุมความคิดของเราทั้งหมดนะคะ และพลังที่สองก็คือพลังใจเนาะ ใช่ค่ะเราที่นี่มืดแล้วใช่ไหมคะครูเจี๊ยบมืดแล้วเหรอคะครูนูก็จริงๆแล้วฝั่งนู้นตะวันตกมืดแต่ฝั่งนี้แสงมันนี่มันก็เลยสว่างนะคะ ขอบคุณค่ะพลังใจกับพลังจิตนี้คนละอย่างนะคะพลังจิตคือสามารถควบคุมความคิดของเราเนาะและจิตกับสมองมันก็คนละอย่างสมองจะควบคุมที่มันต่างกันอ่ะจิตสมองเป็นอวัยวะที่สามารถมองเห็นได้แต่จิตนี้เราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้แต่เราสามารถควบคุมและคอนโทรลมันได้นะคะฉะนั้นแล้วจิตกับสมองก็คนละอย่างกันค่ะแล้วก็มาพลังที่สองคือพลังใจนะคะพลังใจในวันนี้นะคะอย่างเช่นการที่คุณขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ครูนูเองก็เป็นคนหนึ่งค่ะสวัสดีเจ้า คุณกาญจนาขอบคุณเจ้าวันนี้มาเจอกันเนาะ ฉะนั้นนะคะรู้หรือเปล่าว่าพลังใจเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดครูนูเองเป็นคนหนึ่งที่ยอมรับว่าครูนูเป็นคนที่มีใจที่เข้มแข็งมาตั้งแต่เด็กค่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครูนูจะลุยอย่างเดียวเลยค่ะเพราะเรารู้ว่าถ้าเราจะลงมือทำอะไรก็ตามถ้าใจเราไม่ไปเราก็ไม่สามารถที่จะไปตลอดรอดฝั่งหรือว่าจะสำเร็จได้เลยนะคะฉะนั้นครูนูเป็นคนหนึ่งที่ฝึก ใจมาตั้งแต่เด็กแต่มันมีอยู่อย่างหนึ่งเราฝึกใจแต่เรายังมีความคิดที่ยังเป็นลบไหมคะเมื่อก่อนนะคะพอได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์แล้วเรามีความรู้สึกว่าเราเองน่ะอุ้ยได้ฝึกใจให้เรามันมีข้อดีอย่างหนึ่งถึงแม้เราไม่เก่งอะไรเลยแต่เรามีสิ่งหนึ่งคือใจของเราที่มันเข้มแข็งและพร้อมที่จะลุยไปในทุกๆที่ค่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรครูนูไม่เคยกลัวค่ะ มันก็เลยทำให้ครูนูตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินไม่เคยหยุดเดินเลยค่ะและรู้ว่าทุกการเดินของเรานั้นใจของเรามันไปถึงเรียบร้อยแล้วถึงแม้วันนี้กายของเรามันยังไม่ถึงเรารู้ว่ายังไงมันถึงแน่นอนเราก็เลยลุยลุยทำต่อไปและทุกครั้งที่เราเจอบททดสอบนะคะเรารู้ได้เลยว่ายิ่งเราผ่านบททดสอบจุดนี้ไปเราก็จะเก่งขึ้น บางคนอาจจะเห็นจุดทดสอบขอบคุณค่ะครูยุ้ยจุดทดสอบหรือว่าบททดสอบบทอะไรนะเขาเรียกบทท้าทายเนาะเข้ามาเห็นเป็นกำแพงที่สูงมากแต่สำหรับครูนูแล้วครูนูเห็นว่ามันเป็นบันไดแค่เราได้ก้าวข้ามผ่านบันไดทีละขั้นทีละขั้นนะคะมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราเก่งขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งแล้วอีก step หนึ่งแล้วนะคะมันเลยทำให้ครูนูรู้อย่างแน่ชัดเลยว่าวันนี้ที่เราได้ก้าวขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์สิ่งสำคัญที่เราจะต้องมีอันดับแรกเลยก็เหมือนพลังใจเช่นกันค่ะพลังจิตเราก็สามารถฝึกฝนได้พลังใจเราก็ฝึกฝนได้ฉะนั้นวันนี้ใครที่ยังมีความรู้สึกว่าจิตใจยังอ่อนแอเจอเรื่องท้าทายเจอบททดสอบยังแบบใจฝ่อใจหดหู่นะคะมันจะไม่สามารถทำให้เราไปสู่จุดหมายได้เลยมาฝึกใจของคุณให้ดีและยอดเยี่ยมค่ะเพราะว่าใจของคนเรานั้นนะคะมันฝึกได้อย่างแน่นอนค่ะและพลังที่3เลยนะคะพลังกายค่ะถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จแล้วเรามีพลังจิตเรามีพลังใจแล้วแต่ร่างกายนี้นะคะเป็นส่วนที่สำคัญเช่นกันค่ะวันนี้ร่างกายของเราไม่แบบแข็งแรงนะคะเราไม่รักตัวเราเองเราไม่ออกกำลังกายเราไม่ฝึกฝนไม่พัฒนาตัวเองนั่นก็ไม่สามารถที่จะทำให้เราไปสู่จุดหมายได้เลยค่ะ ร่างกายนี้นะคะมันเป็นส่วนที่ทุกคนควรที่จะดูแลรักษาค่ะ ถึงแม้บางครั้งเราไม่ได้ออกกำลังกายครูนูเองเป็นคนหนึ่งไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะคะแต่ว่าการที่เราแบบทำกิจกรรมแบบเหมือนกับว่าทำงานบ้านนะคะหรือว่าเดินไปนู่นไปนี่แบบนี้นะคะมันก็สามารถดูนูอยู่ใกล้ทุ่งนาเนาะก็เดินตามท้องทุ่งนาบ้างอะไรแบบนี้นั่นก็ถือว่าการเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งเพราะการที่เราทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงก่อนนั้นมันจะช่วยให้จิตและใจของเราประสานกันสอดคล้องกันและจะสามารถผ่านได้ทุกบททดสอบค่ะเห็นง่ายๆเลยนะคะเวลาที่เรามีร่างกายที่ไม่แข็งแรงเราก็ไม่สามารถที่จะทำให้ใจของเราฮึดทำบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาได้ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะครูตุ๊กตาครูนูอาจจะไม่เห็นคอมเมนต์ครบนะคะขอบคุณทุกพลังใจที่มาส่งให้กับครูนูในวันนี้นะคะนี่แหละพลังใจจาก mastermind ทุกคนก็เป็นสิ่งสำคัญถ้าวันนี้ร่างกายของเรามันดีพร้อมแล้วนะคะมันก็จะสามารถทำให้เราไปสู่จุดหมายใจเราถึงร่างเราก็ถึงค่ะ วันนี้เรารู้สึกว่าเรามีอวัยวะมีร่างกายครบ32แต่ถ้าใจของเรามันแบบฟอมันห่อเหี่ยวมันแห้งนะคะมันก็จะทำให้เราไปไม่ถึงจุดหมายเราเห็นคนที่เขาพิการแขนขาดขาขาดถึงแม้เขามีร่างกายไม่ครบแต่ร่างกายของเขาแข็งแรงนะคะเขารู้ว่ากายของเขานั้นเป็นส่วนสำคัญเขาดูแลรักษาและคอยบอกรักตัวเองตลอดเวลานั่นมันเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าเมื่อจิตและใจมันอยู่ในร่างกายของเราถ้าร่างกายของเรามีความพร้อมทุกๆอย่างนะคะทั้งจิตทั้งใจของคุณจะประสานกันและสอดคล้องกันและพากันนะคะไปสู่จุดหมายได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีทุกๆคนเนาะมาเจอกันที่นี่เราก็มีความสุขนะคะทุกคนที่มาอยู่ในที่นี้นะคะมาส่งพลังใจให้กับครูนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะรู้ไว้เลยค่ะว่าวันนี้ถ้าเราขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นั้นสิ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลยคือ3ขุมพลังสุดยอดนี้คือพลังใจนะคะเอาพลังแรกคือพลังจิตเนาะพลังจิตนี่เราสามารถฝึกฝนได้แบบง่ายๆสบายๆเลยค่ะเพราะว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะคะถ้าเรามีจิตที่ดีเราคิดดีนะคะเราก็จะทำให้ใจของเราพองฟูใจของเรามันอิ่มเต็มค่ะและเราจะต้องอนุญาตให้ความคิดดีๆผู้คนดีๆสถานการณ์ดีๆเข้ามาในชีวิตของเราค่ะถ้าจิตของเรานั้นนะคะ เขาเป็นสิ่งที่ควบคุมได้วันนี้เราสามารถที่จะฝึกฝนตัวเองให้คุมจิตของเราได้โดยการคิดแต่สิ่งดีๆเวลาที่มีเรื่องหรือว่าบททดสอบที่เรารู้สึกว่าอุ๊ยทำไมมันแย่จังมันผ่านได้หรือเปล่านะคะเราจงรู้ไว้เลยและบอกตัวเองไว้เลยว่าจิตของเรานั้นเขาจะฟังคำสั่งของเราเท่านั้นค่ะใช่ค่ะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าววันนี้เราต้องรู้เลยว่าถึงแม้จิตมันจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแต่เราสามารถควบคุมเขาได้ถ้าวันไหนที่เราสามารถควบคุมจิตของเราได้ 100% เราจะสามารถได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนาอย่างแน่นอนค่ะแล้วสิ่งที่สองคือพลังใจนะคะพลังใจนี่ก็สำคัญที่สุดทุกครั้งที่เราเห็นคนสำเร็จเขาจะคอยบอกเราตลอดเลยเวลาว่า ใจถึงร่างถึงใช่ไหมคะวันนี้ถ้าใจของเรายังรู้สึกหดหู่ยังรู้สึกแห้งยังรู้สึกไม่อิ่มเต็มนะคะมันก็จะไม่สามารถทำให้เราไปสู่จุดหมายและไม่สามารถจะผ่านบททดสอบที่มันเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้ทุกคนสามารถฝึกใจตัวเองได้ครูนูเองเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่เข้มแข็งค่ะเพราะเรารู้ว่าการที่เราจะสามารถพัฒนาตัวเองหรือว่าทำต่อเนื่องในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากจะสำเร็จนั้นเราจะต้องใช้พลังใจเป็นใหญ่ใช่ไหมคะใจเป็นนายใจเป็นประธานอย่างที่คุณนูเคยบอกไว้เนาะเพราะว่าถ้าวันนี้เราใจเข้มแข็งนะคะพลังใจของเรายอดเยี่ยมแล้วนะคะทุกบททดสอบบุกทุกสิ่งที่เข้ามานั้นคุณจะผ่านมันไปได้อย่างฉลุยเลยนะคะชิวๆผ่านได้ง่ายๆสบายๆนะคะฝึกใจของคุณให้เข้มแข็งค่ะอย่างวันนี้นะคะหลายคนตั้งเป้าแล้วอาจจะยังไม่ถึงอย่างครูนูก็ตั้งเป้าแล้วอาจจะยังไม่ถึงจุดสุดยอดยังไม่ถึงจุดที่ถึง 100% แต่เรารู้ว่าเราสามารถตั้งเป้าทางจิตแค่เราได้ลงมือทำนี่ก็หมายความว่าอุ้ยฉันได้เป้าหมายนั้นมาแล้วนะคะฝึกตั้งเป้าทางจิตของเราด้วยนะคะจิตของเราเขาจะเชื่อฟังเราใจของเราเขาก็จะเชื่อฟังเราเหมือนกันค่ะจิตดีนะคะใจดีก็จะสามารถทำให้ร่างถึงแน่นอนค่ะและก็ขาดไม่ได้เลยคือพลังที่3พลังกายค่ะถ้าจิตดีใจดีแต่ร่างกายไม่ไหวร่างกายไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะคะมันก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จและไม่สามารถจะผ่านบททดสอบไปได้เลยนะคะจงรักษาร่างกายของคุณให้ดีดูแลเขากินอาหารที่ดีนะคะ กินอาหารให้ครบ5หมู่แล้วก็คอยเติมอาหารสมองเติมอาหารให้ในสิ่งที่เราแบบว่าให้มันเป็นประโยชน์อะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเราไม่ว่าจะเป็นอาหารภายนอกนะคะแล้วก็อาหารภายในอาหารจิตอาหารสมองอาหารใจของเรานะคะเลือกทุกอย่างที่มันเป็นสิ่งดีๆให้กับตัวเรานะคะและสามารถออกกำลังกายด้วยนะคะ ถ้าไม่ได้ออกกำลังกายอย่างคุณนูเองคุณนูยอมรับค่ะว่าคุณนูก็ไม่ได้ออกกำลังกายแบบ10-20 นาทีอะไรแบบนี้แต่ว่าเราก็เดินเล่นบ้างอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ทำงานอดิเรกหรือว่าทำงานบ้างแบบนี้คือขยับร่างกายของเรานะคะแต่ถ้าคนสำเร็จทุกคนจะบอกให้เราออกกำลังกายโดยการเต้นเต้นเต้นใช่ไหมคะอย่างครูตุ๊กตาเนี่ยแบบสนุกสนานเบิกบานนะคะนี่มีร่างกายที่สดชื่นแล้วก็มีพลังใช่ไหมคะเวลาเข้าไปดูก็จะรู้สึกว่าครูตุ๊กตานี่สนุกสนานนะคะทุกคนจะต้องคอย train ตัวเองค่ะ train ร่างกายตัวเองด้วยและดูแลเขารักษาเขาให้ดีนะคะเพราะถ้าร่างกายของเรานะคะป่วยหรือว่าแบบไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะคะจิตใจของเราก็ไม่มีทางที่จะสอดคล้องกันได้ค่ะจงรักษา ร่างกายของเรานี่แหละให้ดีเยี่ยมค่ะเพราะว่าเวลาที่มันสอดคล้องกันประสานกันแล้วนะคะร่างกายแข็งแรงจิตแข็งแรงใจแข็งแรงมันจะสามารถทำให้เราผ่านทุกบททดสอบและเป้าหมายที่เราต้องการนั้นก็ไม่ไปไหนเลยค่ะเราจะถึงและคว้ามันได้อย่างแน่นอนค่ะขอบคุณทุกพลังใจนะคะที่มาส่งให้คุณนูในวันนี้ทั้งสดและย้อนหลังขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ ติดตามเพจคุณนูนะคะมาเจอกับคุณนูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะรักและขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ